ครับ มาถึงหมายแล้วเนาะ โอ้ยมาพอมันมัน มันมัน เป็นป่าข้าวโพดครับผมพูดละทงหน้าพูดละครับผม ห่างห้อยเพิ่นมาห่างก้อนแน่แล้วล่ะแต่เพิ่นสิห่างเหมือนคู่ขวยบ่เท่านั้นล่ะ ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครีเอเตอร์ทั้งหลายแหละครับผม ทุกผู้ทุกคนทุกคนทุกท่าน ไป ยามหนูนะ ปัง สิมันบ่ สิได้บ่ได้ขัวได้ ปิ้งบ่ ครับผม ตรงนี้หาหยังกับบ่หมานมื้อนี้สิหมานบ่คิดว่าสิหมานอยู่ดอกมื้อนี้ เนาะ ฝนตกมาห้ำเงียบ่บุใส่หน่วงก็ใส่ฟ้าผ่าครับผมไปไปเบิ่งควยแรกข้างหน้านี่ ใต้ต้นสักนี่ครับผมไปแซ่บหวานฝ้าวมาแม่โอ้ยลืม ห่างเบิ่งควยอยู่นี่ ฝ้าวมาแม่เตรียมเตรียมไว้หมดแล้วย่าน แล้วเวียก เฮ็ดด้ามมีดเฮ็ดปอกมีดเร็วๆ ถ้าแล้วได้ผมเฮ็ดข้าวเดียวเล็งๆเฮ็ดบ่ละเอียดดีปานใดดอก ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวใส่ เนาะ ทีนี้ก็ฟ้าวมาบัดนี้ <coughs> ฟ้าวมา ย่านมันมืดมันค่ำ กลับเตรียมไว้ก็ เอาได้มาแต่เทิงรถ อันนี้กระสอบก็บ่ได้มาหาบ่ได้หมดดอก ฮึ ฮึ บ่ลั่น แต่เอ็น บ่ลั่นแต่เอ็นครับ บ่ลั่นแต่เอ็นหม่อง โอ้ยเขากินจังไดบุ ยังยังอยู่หนูยังยังดู พุ่นทะลุแปลวออกมาพุ่น อันนี้กับบ่ลั่น โอ้ยลั่นบ่ถือครับผม หน่วงไหม พุ่นห้อยมันมากินอยู่อ้อยโอ้ยลั่นบ่ถือพี่น้อง ตั้งไว้นี่เห็นไหมพี่ อันนี้บ่หอย ก็เหี่ยหอม โอ้ยอันนี้มันใส่ฝาผ้าบ่ได้ไหมไว้นี่ไหม นี่ เพราะที่ว่าว่ามีคนมาห่างก่อน โอ้ยหน่วงเก่าๆนี่ก็ ขั้นลวด อันนี้คือจังสิเป็นบักแตงไทยกับบะอุบบักเอื้อ ครับผม ไป วันมานี่บ่มีน้ำเว้ยบัดนี้น้ำเต็มทงอยู่ นี่เสียดายขวยหนึ่งบ่ได้ห่าง วานมามันขวดขี้ดินออกยามเว้น มื้อนี้ก็ขวดดินออก มันห่างก็บ่ถือดอกมันขวดดิน แต่ว่าอาจสิถือมันออกมาอยู่นี่ออกมาหากินอยู่นี่ นั่นห้อยตีน นั่นห้อยจุ่มตีนเขาไปครับข้างหน้าหนูเท่าทางงามนี่แหละใส่ฝ้าผ้าไว้ ถ้าออกก็สวยได้แหละครับผม แต่ยังโต ที่มันยังโตอยู่บ่ โอ้ลมพัดไหม ลั่นบ่ล่ะ นั่น โอ้ ขวดขี้ดินมาใส่ พี่น้องคุณน่ะ บ่ลันหลังนี่ มันขวดหู หลังนี้เด้ อืมหลังนี้แอแลด เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้ม งาม โอ้ขวดนี่หลายตัวอยู่หนูหางดอก หนูคั่วก็เอิ้นหนูคั่ว ประชากรที่หลาย ไปครับข้างหน้าคุณ นี่ยังบ่หนู นี่หนูใหญ่ ยังกะ มีสิทธิ์ลุ้นแต่บ่ยัง บ่มากินหนูทางนี้เงียบ นี่อยู่ต่อไม่ใหญ่นี่ เบิ่งทางนี้ นี่เด้ ทางนี้เด้ บ่มีดอกหนู เพิ่นเอาไปกินแล้วคันว่าซั่นหม้องนี้ ตอนนี้ หนูมีอาการไหม มีอาการ มีหนูมันเข้าแล้ว ทำนี่หนึ่ง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งหน้าฝนนั่นเพิ่นบ่ออกหากินเพิ่นก็นอนจุกูอยู่หั่นล่ะ พ่อหม้องนี้น้ำเต็มเลย นี่หูหนูแผงก็อยู่นี่ กลับข่อยหือกลับลมอ่ะ กลับลมแต่บ่ถือครับผม โอ้ยนี่อันหนึง อยู่ปากขวย จมน้ำอยู่บ่ลานจ้อยมีแต่บักหอย แม่มหลังนี้แม่ นี่ฟ้าผ่า บ่ถือ บ่ถือแม่หม่องนี้ใช้ได้ นะเบิ่งหม่องผมถ่ายคลิปสั้นออกช่องทางต่างๆ โอ้ยหน่วงก็ตั้งแท้ๆอยู่ บ่ถือครับผม หม่องนี้ก็เงียบ ครับผม หนูใหญ่บ่บ่นี่บ่มีห้อยออกเลย ครับผม พี่หนูอยู่หูพี่ แล้วนั่นก็ขวยใหญ่อยู่เด้ มันอยู่หูพี่ เหลืออันกลับอันเดียวเนาะ ว่ามันสุดหม้องหันแล้วก็เลยบ่มาครับโอเคครับผม ได้พักหลายๆเอา เนาะ โอ้ช่วงนี้หาหยังหากินกับบ่หมานเลย จักเป็นจังไดเนาะ ทำบาปบ่เกิน โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีครับ